เนื่องในโอกาสที่เราจะมีการประถมนิเทศ เพื่อรับการชี้แนะจากทาง
ผอคะไม่พูดได้ไหมคะ ไม่เข้าเรียนเลยได้ไหม
ได้ครับ แล้วแต่หนูเลย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง
เฉาก๊วยชากังราว
อาจารย์คะคาบแรกเรียน
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ค่ะ หนูจัดตารางสอนให้
เฉาก๊วยชากังราว
เรียนคาบ3
ภาพ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
สวัสดีค่ะ คุณครู
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญากราบสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเรียนกัน
ชนชิงตีชิง
ไม่เอาค่ะ หนูรู้แล้ว ข้ามไปเรียนกัน
บรรลุอรหันต์
ค่ะ
การ
บรรลุอรหันต์
ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
แจ่ม
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแบบจำลองของ
กระทะไรกระทะ
หนูอยากเรียนปฏิกิริยา
ไนโตรเจนเหลว
แล้วอะค่ะ
แต่จากการสอบครั้งที่แล้วเธอทำข้อสอบผิดไป 10 ข้อ
แต่หนูอยากเรียนปฏิกิริยา
ไนโตรเจนเหลว
ข้อสอบข้อที่ 12 เธอตอบไม่ได้ว่า
กระทะไร้กระทะเป็นของ มาร์คเซอร์กิต
ข้อ 18 เธอตอบไม่ได้ว่า
กระทะไร้กระทะถูกเคลือบด้วยเฉาก๊วยชากังราว
ไม่ได้
เรียนแบบจำลอง
กระทะไรกระทะ
ก็ได้ค่ะ
ดีจ้ะ
Present simple tense ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า simple simple แปลว่าง่าย
ครูคะครูคะ เมื่อกี้ขออีกรอบได้ไหมคะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้
ครูคะขออนุญาตไปห้อง
ส้วมโรมัน
ค่ะ
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
วันนี้เราจะมีการแนะแนวเรื่องการสอบเข้ากันนะคะ คุณ
วูดดี้
ค่ะ
สวัสดีครับน้องที่รายการ
อาหารจะติดกระทะมากกว่าเดิม 300%ดังนั้น
ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไป
วันนี้เราจะมาสิงอาร์สอง
ไม่เอาไม่ร้อง ไม่ชอบร้องเพลง
They say before
พอค่ะ เปลี่ยนครู
You stand war you better know what you fighting for We'll be you all that I do If love is what you need I saw the
ภาพกดภาพ ได้ตามคำนึง
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ